กองอำนวยการฝึกผสม Cope Tiger สองพันยี่สิบสี่ จัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ที่โรงเรียนบ้านเนินจันทร์ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีครับ นาวาอากาศเอกอานนท์ จารุสมบัติ ผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสม Cope Tiger สองพันยี่สิบสี่ Colonel Sebastian Chai ผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสม Cope Tiger สองพันยี่สิบสี่ ฝ่ายสาธารณรัฐสิงคโปร์ และ Colonel Jeffrey D. Shulman ผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกผสม Cope Tiger สองพันยี่สิบสี่ ฝ่ายสหรัฐอเมริกา เป็นประธานร่วมในกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ นาวาอากาศเอกเทพพนม สุวรรณสาร ผู้บังคับการกองบินสอง สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างผู้เข้าร่วมการฝึกผสม Cope Tiger สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สาม ประเทศได้แก่ กองทัพอากาศไทย กองทัพอากาศสิงคโปร์ และกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก โดยมอบอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์กีฬา พร้อมสิ่งของที่จำเป็น โดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เข้าใช้บริการด้านการแพทย์ โดยคณะแพทย์ทั้ง สาม ประเทศ ในการตรวจรักษาโรคทั่วไป การบริการตรวจทันตกรรม ซึ่งมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มาช่วยสื่อสารภาษาอังกฤษให้กับประชาชนด้วย มีการบริการตรวจวัดสายตา บริการตัดผม นอกจากนี้ยังมีการแสดงเครื่องบินบังคับวิทยุ การแสดงดนตรีของวงดุริยางค์ทหารอากาศ และเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน รวมถึงกิจกรรมแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรม ระหว่างนักเรียน และผู้เข้าร่วมการฝึกจากกองทัพอากาศสิงคโปร์ และกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ภาคพื้นแปซิฟิก โดยมีกิจกรรมกีฬาพื้นบ้าน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความเป็นวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้นะครับ ยังทำให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ในการสื่อสารกับผู้ใช้ภาษาอังกฤษโดยตรง ทำให้มีความกล้าแสดงออก และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ทางกองทัพอากาศสิงคโปร์ได้สนับสนุนเครื่องอบฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในจังหวัดลพบุรี ห้า แห่งด้วยกันครับ